ทุกคนมาจ้ะวันนี้ฉันจะมารีวิวเรื่องนี้ เรื่อง Like a TATTONY Hashtag โทนี่ดีที่สุด คือชื่อเรื่องเนี่ยเหมือนเขาน่าจะเล่นคำกับคำว่า tattoo นะ เพราะว่าโทนี่นายเอกของเราเนี่ยเป็นช่างสัก อามาเริ่มเลย เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวของโทนี่กับไอซ์ คือโทนี่อ่ะแอบชอบเพื่อนอยู่คนหนึ่งเว้ยแบบชอบมานานแล้วอะไรเงี้ยชื่อตี แล้วก็เหมือนตีอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว โทนี่ก็ feel แบบอกหักใช่ป่ะเหมือนจริงๆคือรอเขาเลิกกันทุกวัน แต่แบบเออเขาก็รักกันดีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออรู้สึกอกหักก็แบบไปกินเหล้าเมาเว้ยแล้วก็ไปเจอกับไอซ์คือไอซ์เนี่ยก็แบบเหมือนเข้ามาชวนไปแบบมีอะไรกันสองคนเนี้ยก็เลยแบบเอออ่ะโอเคตกลงไป แต่ครั้งแรกอะ่ะคือไอซ์ก็แบบรุนแรงกับโทนี่มากแล้วก็แบบเรียกชื่อคนอื่นด้วยเว้ยแล้วก็แบบทำรุนแรงมากอะ่ะแบบทำร้ายด้วยอะไรเงี้ยคือโทนี่ก็แบบไม่ประทับใจใช่ไหมแล้วก็แบบโกรธมาก ก็แยกย้ายกันไปแล้วคือวันถัดมาโทนี่ก็แบบต้องไปเอาของให้รุ่นพี่ที่ฟิตเนสแล้วก็แบบไปเจอกับไอซ์อีกแล้วเว้ย ไอซ์ก็ด้วยความแบบเป็นผู้ชายปากหมาเป็นผู้ชายนิสัยไม่ดีเลยแกแบบนิสัยแบบเลียหูมากสำหรับฉันนะก็เข้ามาแบบกวนมาปากไม่ดีใส่แล้วก็มาข่มขู่โทนี่เว้ยจนแบบโทนี่กลัวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออแบบขอร้องให้ปล่อยไปอะไรเงี้ยแล้วที่พีคกว่านั้นก็คือไอซ์เนี่ยเป็นเจ้านายของตีก็คือเพื่อนของเพื่อนที่โทนี่ชอบใช่ปะ เออเนี่ยแหละหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เจอกันเว้ยแล้วแบบมันก็มีพอเวลาผ่านไปสักพักนึงอะคือโทนี่อ่ะก็ไปเจอกับเพื่อนเก่าที่แบบมาสักที่ร้านอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนไปแบบเออไปกินเหล้าด้วยกันโทนี่ก็ไปแต่เพื่อนอ่ะคือคิดไม่ซื่อเว้ยคือเพื่อนคนเนี้ยชื่อแบงค์แล้วก็แบบแอบชอบโทนี่มานานแล้วตั้งแต่สมัยมัธยมก็คือหลอกโทนี่ไปแบบตั้งใจจะมอมยาแล้วก็ให้เพื่อนๆแบบมาเออทำไม่ดีไม่ร้ายโทนี่อะไรเงี้ย แต่ร้านที่ไปอ่ะมันดันเป็นร้านของไอซ์เว้ยไอซ์ก็แบบมาเจอแบบมาเห็นสถานการณ์ตอนที่แบบโทนี่แบบโดนมอมแล้วก็แบบกำลังโดนลวนลามอะไรเงี้ยก็เลยให้การ์ดมาจัดการแล้วก็เออพาโทนี่ไปโรงพยาบาลแกคือหลังจากเนี้ยพระเอกก็คือเหมือนเริ่มชอบโทนี่แหละชอบนายเอกของเราแหละเราก็แบบโบมากแต่เรื่องเนี้ยฉันบอกเลยว่าไม่ taste ฉันเลยฉันอ่านแล้วฉันไม่ค่อยชอบใจในหลายๆอย่างคือสำนวนการเล่าเรื่องพล็อตอะไรเงี้ยมันดูเก่าดูโบราณมากเลยแกมันดูไม่ค่อยอัปเดตยังไงก็ไม่รู้อะ แล้วเดินเรื่องไวมากคือเขาไปรักกันตอนไหนก็ไม่รู้แกคืออ่านอ่านอยู่ๆแบบเออพระเอกก็แบบชอบนายเอกทั้งๆที่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยอะ แล้วก็ในจักรวาลเนี่ยมันจะเป็นเซตสี่เรื่องนะคือถ้าไม่อ่านเรื่องอื่นมาก่อนอะฉันบอกเลยว่างงตัวละครเว้ย ก็เนี่ยแหละ